จ้าหวัดดีพี่น้องอีเด้อ นี่ก็ได้หาแรงหาง่ายเนาะได้หน่อไม้ มือแกงแรงพี่น้องมากินแรงแกงหน่อไม้ซื้อผักหวานเนาะผักเน่านำผักขะ มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อซื้อเบอร์ยานางแกงกินแรงแซ่บๆหาเครื่องแกงมันได้แล้วหาหน่อไม้ถึงว่าแม้ว่ามันแรงแห้งแรงกะ หน่อไม้กะมองเริ่มมันสุมมันกะอ้อถึงเวลามันแล้วเนาะฮอดฤดูกาลมัน ผักหวานก็ได้อยู่กะ ไม่ได้หลายก็ดอกกะพอได้อยู่ได้ยากอยู่ดอก มากินแรงแกงหน่อไม้ซื้อผักหวานน้ำเดียวแซ่บๆเด้อ ซื้อยานาง เขียวๆสิ แล้วซื้อเห็ดหูหนูน้ำเห็ดตัน เต็มมือแกงแรงละพี่น้องเอ้ย กินแบบภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะปะ พาเดี๋ยวมือบ้านเฮาวันนี้มือหากินแกงหน่อไม้ พาดิ้งน้อยมือละลูกหลานกะ สองหน่อ อย่าเอ็ดไว้เด้อลอยเด้อ บรรยากาศ ยามตอนค่ำเนาะ อากาศกะ ว่ามืดครึ้มฝนตกลิ้นมาปล่อยๆฝนกะผ่านไปสิ บรรยากาศยามแลง โง่กาจนไม่ได้อันกิน มาคอยเฮาเคาะเฮาแรงละ อย่าเฟิงเฮอพอสั่น เฮอกินเล็กน้อยเนาะ ก็มาต้มเคาะต้มแรง ต้มเคาะต้มแรงจะเฮาเคาะเฮาแรงละ เอ็ดบาปมัน อดซ้ำได้ขึ้นผู้ขึ้นไปเบิ่ง น้ำเบิ่งในกะ พอป่านนั้นน้ำกะ มันตกมาตื่มอีกเสียก่อนแล้วยังเอาขึ้นอีก โอ้โหกระจอย บัก เฟยไม้เฟยเตาะเฮอพอประทัง ไปเนาะ เอาหัวหารเฮอเล็กน้อย เฮอหลายก็มีพ่อ เป็นแต่จะดูโง่กะ นั่นนี่และแนวเห็นในละเฮิน หน้ากะจนมันไม่ได้ฮอดเฟิงสีฟ้า ขอบแห้งขอบแรงแรงกะแรงโพดแรงโผ เดี๋ยวว่ามีเห็นฮอดหน้าฝนตกมาพอเป็นปล่อยๆมื้อนี้กะ จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อขอบคุณสวัสดีค่ะ